ทาโสท
โสที
วันตุเต โยมได้พึงตั้งใจเจริญจิตภาวนานะได้พึงตั้งใจสมาทานพระกรรมฐานว่าตามดังนี้ อิมาหังพันเตภควา
อิมาหังพันเตภควา
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ตุมหากัง
ตุมหากัง
ปริจชามิ
ปริจชามิ
กีตาร์เปิดเสียงพี่นัตตี้คนเดียว ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
เจริญ
เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มอบกาย
มอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิตนี้
ถวายชีวิตนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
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 ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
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 ข้าพเจ้า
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 จะตั้งใจศึกษา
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 จะตั้งใจปฏิบัติ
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 ตามสั่งสอน
คำสั่งสอน
ตามหลักธรรมคำสั่งสอน
ของพระพุทธองค์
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 ด้วยการเจริญจิตภาวนา
ด้วยการเจริญ
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
ณกาลบัดนี้เทอ
ณกาลบัดนี้
ณกาลบัดนี้เทอญ
ให้ ญาติโยมทั้งหลายได้ เข้าสู่ ภาค เจริญจิตภาวนา ให้เราได้ ค่อยๆหลับตาลงเบาๆ แล้วก็ตั้งกายตรงตอนนี้โยมจะนั่งอยู่กับพื้นหรือโยมจะนั่งอยู่กับเก้าอี้ก็ไม่เป็นไร แต่นั่ง มือประสานไว้ข้างหน้า วางเท้า วางเท้าให้สบาย สุดท้ายก็ให้เราได้วางลมหายใจของเรา อย่างมีสติ ตามดูลมหายใจ ตั้งแต่ลมหายใจ ผ่านจมูกเราไป อย่างช้าๆ อาการท้องพอง ลมวิ่งออกมาช้าๆอาการท้องยุบ ให้เราบริกรรม กำหนดอย่างมีสติระลึกรู้ หายใจเข้าพูดยาวๆก็ได้หายใจออกโทยาวๆก็ได้ ให้เราตัดความกังวลให้เราตัดความ ว้าวุ่น ที่เข้ามาอยู่ในขณะนี้ ตลอดสัปดาห์ นะที่เราทำงานเนี่ย นะที่เราแสวงหาทรัพย์ นะที่เราจะได้ไปพบกับคน ไปที่บริษัทไปที่สำนักงาน วุ่นวายไปหมดในแต่ละวันแต่ละวัน ชีวิตของเราเนี่ย เราวุ่นวายกับคนอื่นมาก ก็ทำให้ใจเราก็วุ่นตาม ทำให้จิตเรากำหนด ไปถึงเรื่องราวเหล่านั้น ไม่ได้หยุดพัก ไม่ได้ให้จิตของเรานั้นได้มีโอกาสได้ฟื้นฟู นะฟื้นฟู ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ เราก็ต้องพยายามจัดเวลา จัดโอกาส ให้จิตของเราเนี่ยได้มีโอกาสฟื้นฟู มีโอกาสได้พัก ในโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุด ให้โยมทั้งหลาย ได้เข้าถึงได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ด้วยการปฏิบัติตาม ด้วยการเจริญจิตภาวนา ตามดูลมหายใจอย่าง มีสติ ระลึกรู้อยู่ทุกขณะ เราไม่ได้นั่งสมาธิหวังที่จะเห็นอะไรหรือรู้อะไร ไม่ต้องนั่งเพื่อเห็นอะไรแต่นั่งเพื่อรู้ลมหายใจเข้าออกเพียงพอแล้ว จิตที่ถูกกระทบ ที่เราชอบไม่ชอบ จิตที่ถูกกระทบ ชอบ เราก็คล้อยตามอย่างมีความสุข สนุกสนานเฮฮาหัวเราะยิ้มแย้ม จิตที่ถูกกระทบ ที่เราผิดหวังเราไม่ชอบใจ โกรธเกลียด ชิงชัง ใจที่เป็นอกุศลเนี่ย ไม่มีวิธีใดที่จะสามารถกำจัดได้ ด้วยการเจริญจิตภาวนา ไม่มีเครื่องมือไหนไม่มีอุปกรณ์ใด ที่จะปัดเป่า จิตขุ่นมัว ให้สะอาดให้ใส เท่ากับการทำสมาธิได้เลย ในโอกาสนี้ นับจากนี้ไป3 นาทีไม่นาน อาตมาขอพักหยุดใช้เสียงให้เราได้เจริญภาวนา อย่างมีสติระลึกรู้ ก็พอสมควรแก่เวลาให้เราได้ ขยับขยายคลายออกจากสมาธิให้โยมพนมมือขึ้นให้งาม ต่อไปนี้อาตมาจะนำบทอิมินาบทกรวดน้ำตอนเย็นมา เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของพวกเรา ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้โยมได้น้อมจิตของโยมไป นะเอ่ยชื่อออกนามของบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วนะให้ได้มากที่สุด อิมินาบุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตรังอาจาริยุปการาจมาตาปิตาจยากตาปิยมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันทานราปิจา พระมมาราชาอินทราจโลกปาลาจเทวตายโมมิตามนุสาชมัชตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติปิตังเทงกุกิปังปะเปทโวมตัง อิมินาบุญญกัมเมนาอิมินาอุทิเสนาจาคิปังสุลเพเจวะทังอุปาทานาเชตนังเยสันตาเนหินาธัมมา ยาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาธาจาโตภเวภเวอุชุชิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินามาลาลพันตุโนกาสังขารุญญาวิริเยสุเมพุทธาธิปโรนาโทธัมโมนาโทรุตโม นาโทปเจกาพุทโธจาสังโฆนาโทตโรมมังเตโสธัมมานุภาเวนะ มาโรกาสังละพันตุมา โยมได้พึงตั้งใจกล่าวตามนะโยมนัตที่เป็นต้นเสียง อิทังโน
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 ญาตินังโหตุ
ญาตินังโหตุ
ญาตินังโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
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 ญาตโย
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 ข้าพเจ้า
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 ขอตั้งจิตอุทิศผล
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 บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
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 บิดามารดาครูอาจารย์
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน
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 คนเคยร่วมเคยรักสมัครใคร่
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 มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
มีส่วนได้
มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
ในกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ
และเทวัญ
ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญ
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 อิมินา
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 ปุญญกัมเมนะ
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 ด้วยเดชะแห่งบุญกุศล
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 ที่เกิดจากการสวดมนต์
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 พระคาถามหาเมตตาใหญ่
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 เจริญจิตภาวนาในวันนี้
เจริญจิตตภาวนาในวันนี้
และเจริญจิตตภาวนาในวันนี้
ด้วยเดชแห่งบุญกุศล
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 ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว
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 ในอดีตชาติก็ดี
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 ปัจจุบันชาติก็ดี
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 ไม่ว่าจะเกิดประโยชน์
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 ความสุข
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 ความสำเร็จ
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 ความเจริญรุ่งเรือง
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 แก่ข้าพเจ้าเพียงใด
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 ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมถวาย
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 แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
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 พระอรหันตสาวกทุกๆองค์
พระอรหันตสาวกทุกๆองค์
พระอรหันตสาวกทุกๆพระองค์
พระอริยบุคคลทั้งหมด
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 ขอได้โปรดค้ำชู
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 และอุดหนุน
และอุดหนุน
คุณบิดามารดา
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 ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัช
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
ผู้มีพระ
ผู้มีพระคุณทุกท่าน
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไป
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่มีความผูกพันกับข้าพเจ้า
ที่มีความ
ที่มีความผูกพันกับข้าพเจ้า
ทั้งในอดีตชาติ
ทั้งในอดี
ทั้งในอดีตชาติ
และปัจจุบันชาติ
และปัจจุบัน
ชาติ
ขอได้โปรดคุ้มครอง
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 ให้ทุกคนในครอบครัว
ให้ทุกคน
ให้ทุกคนในครอบครัว
สหายที่รักใคร่
สหายที่รักใคร่
ศัตรูหมู่มาร
ศัตรูหมู่มาร
ครูหมู่บาน
บริวาร
บริวาร
ทหารตำรวจชายแดน
ทหารตำรวจ
ทหารตำรวจชายแดน
ที่ดูแลประเทศชาติ
ที่ดูแล
ที่ดูแลประเทศชาติ
คณะรัฐบาลผู้บริหารประเทศ
คณะรัฐบาลผู้บริหารประเทศ
ผู้ที่ทำคุณประโยชน์กับประเทศชาติ
ผู้ที่ทำคุณประโยชน์กับประเทศชาติ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เพื่อนสาราสัตว์น้อยใหญ่
เพื่อนส
าราสัตว์น้อยใหญ่
ที่สละชีวิต
ที่สละชีวิต
แด่ข้าพเจ้าได้กิน
แด่ข้าพเจ้าได้กิน
แด่ข้าพเจ้าให้แก่ข้าพเจ้าได้กิน
เพื่อดำรงชีวิต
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 ขอให้ท่านทั้งหลาย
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 หลุดพ้นจากทุกข์
หลุดพ้น
หลุดพ้นจากทุกข์
ทุกข์
ประสบแต่ความสุข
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 ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งขึ้นไป
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ให้แก่เจ้า
ให้ แก่เจ้า
กรรมนายเวรทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน
ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกิ
ที่ข้าพเจ้าได้ เคยล่วงเกิน
น
ในทุกภพทุกชาติ
ใน
ใน
ทุกภพ
ทุกภพทุกชาติ
ทุกชา
ทั้งที่เจตนา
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 และไม่ได้เจตนาก็ดี
และไม่ได้เจ
และไม่ได้เจตนาก็ดี
ตนาก็ดี
ทั้งทางตรง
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 และทางอ้อมก็ดี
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 ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ได้โปรดอนุโมทนา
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 รับเอาส่วนบุญ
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 ที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วนี้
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 เมื่ออนุโมทนาแล้ว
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 ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
ขอได้โปรดอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ
ให้กรรมเวรอันใด
ให้กรรมเวรอันใด
และกรรมเวรอันใด
ที่ท่านทั้งหลาย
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 เคยกระทำแก่ข้าพเจ้า
ได้เคยกระทำแก่ข้าพเจ้า
ได้เคยกระทำแก่ข้าพเจ้า
ทั้งในอดีตและปัจจุบัน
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 ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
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 แก่ท่านทั้งหลายเช่นกัน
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 สัตว์ทั้งหลาย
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 เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
แก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
กันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
เป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนแก่กันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนแก่กันและกัน
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
มีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนของตน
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 ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ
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 ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศล
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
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 ใน31ภูมิ
ใน 31ภูมิ
ใน 31 ภูมิ
ที่ดำรงอยู่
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 ใน16ชั้นฟ้า
ใน16 ชั้นฟ้า
ใน 16 ชั้นฟ้า
5ชั้นดิน
15ชั้นดิน
15 ชั้นดิน
ตั้งแต่ภัครวพรหม
ตั้งแต่ภควพรหม
ตั้งแต่ภควพรหม
ชั้นบนสุด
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 ลงไปถึง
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 อเวจีมหานรกชั้นต่ำสุด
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 และโลกันตนรก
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 ในสุดรอบขอบจักรวาล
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 เทพเทวาทุกๆพระองค์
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 ที่ดูแลพระพุทธศาสนา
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 ในทุกหนทุกแห่ง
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 ที่ดูแลรักษา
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 ชีวิตของข้าพเจ้า
ชีวิตของข้าพเจ้า
เทพเทวา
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 ที่สถิตอยู่ทั่วสากลพิภพ
ที่สถิตอยู่ทั่วสากลพิภพ
พระโพธิสัตว์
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 ทุกพระองค์
ทุกทุกพระองค์
พระอินทร์พระพรหม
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 ยมยักษ์
ยมยักษ์
คนทันนาคา
คนทันนาคา
แม่พระพรายแม่พระเพลิง
แม่พระพาย
แม่พระพายแม่พระเพลิง
แม่พระธรณีแม่พระคงคา
แม่พระธรณี
แม่พระธรณีแม่พระคงคา
แม่พระโพสพ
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 พระยายมราช
พระยายม
พระยายมราช
นายนิรยบาล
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 ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
สิริคุตตะอำมาตย์
สิริพุทธอำมาตย์
สิริพุทธอำมาตย์
พระภูมิเจ้าที่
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 บ้านผีเรือน
ผีบ้านผีเรือน
ผีบ้าน เรือน
ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน
ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
แด่องค์พระสยามเทวาธิราช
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 และขอถวายพระพร
และขอถวายพระพร
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จ
พระบรมราชินี
พระบรมราชินี
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมสานุวงศ์ทุกพระองค์
พระบรมสานุวงศ์ทั้งทุกพระองค์
พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์
ขอถวายพระพร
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 จงมากล้น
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 ด้วยบุญญาธิการ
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 มากล้นด้วยฤทธิเดช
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 และพระบารมี